เกิดซีลล้อหน้าซีลเพลาตั้งรั่วนะครับ มันก็จะขาดมาใช้เราเปลี่ยนบ่อยก็ดีเติมบ่อยก็ดีครับ และน้ำมัน บี เจ็ดแค่นั้นครับแต่น้ำมันเครื่องสองร้อยชั่วโมง
ไอ้อันนี้
control ใบดันครับ
ด้านหน้า control ด้านหน้า control หางใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไม่พันบ่
อ่าใช่ครับ
อันนี้พัน
ครับเสร็จแล้ววาล์วนะครับตัวเปิดปิดวาล์วน้ำมัน
อ่ะต้องใช้นะครับตัวเนี้ย
สวัสดีครับนะครับผมบังดุลคนขายรถไถนะครับก็พบเจอผมวันนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งมอบนะครับรถแทรกเตอร์อิเซกินะครับ เอ็น ที นะครับห้าสี่สองนะครับอิเซกิสี่สิบสองแรงม้ามือสองคันนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะไปส่งให้ลูกค้านะครับที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปส่งมอบนะครับสี่สิบสองแรงม้ามือสองคันนี้ให้กับพี่พิษณุนะครับศรีชุบล่วงนะครับที่หมู่สี่นะครับตำบล ภูแล่นช้างนะครับอำเภอนาคูจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับคลิปนี้ได้ไปเที่ยวอีสานกันนะครับก็สำหรับพี่พิษณุนะครับหรือพี่นุนะครับก็ได้สั่งซื้อออนไลน์นะครับ สั่งซื้ออิเซกิ สี่สิบสองแรงม้ามือสองคันนี้นะครับ ตัวรถใบดันผานนะครับอุปกรณ์ครบสามชิ้นเลยนะครับก็ ตอนที่พี่นุสั่งก็ตัวพี่นุเองก็ยังอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ไต้หวันนะครับก็ต้องขอบคุณพี่นุมากๆนะครับที่เชื่อใจและก็ ไว้ใจและก็ให้โอกาสนะครับบังดุลคนขายรถไถนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งรถให้พี่นุกันไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกาฬสินธุ์กันไป ก็นะครับก่อนไปส่งรถให้พี่พิษณุนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์นะครับหรือรถไถอิเซกิ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือรถมือสองก็ให้นึกถึงผมบังดุลคนขายรถไถนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปส่งรถให้ลูกค้านะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ YouTube Facebook เพจช่องบังดุลคนขายรถไถไว้ด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวไปส่งรถให้พี่พิษณุ ศรีชุบล่วงที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันไปครับ ครับผมผมตอนนี้ผมบังดุลคนขายรถไถก็ได้เดินทางมาถึงหมู่สิบนะครับตำบลภูแล่นช้างนะครับอำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อส่งมอบนะครับอิเซกิ เอ็น ที นะครับ ห้าสี่สองนะครับสี่สิบสองแรงม้าคันนี้ให้กับพี่นุพี่พิษณุนะครับศรีชุบล่วงนะครับก็เดี๋ยวเราไปส่งรถให้พี่พิษณุกันไปครับ ก็ตอนนี้นะครับได้เอารถแล้วก็อุปกรณ์นะครับ ลงที่บ้านพี่นุเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเป็นการ
เริ่มรุ่งเรื่องเนาะ
ทำ
หาเงินหาทองในหลายๆแล้ว
พิธีนะครับ รับ มอบรถกันนะครับ
หาเงินหาทองกับเพื่อนกับบ้าน
ตามความเชื่อ ของอ่า ชาวบ้านเรานะครับ
นั่นแหละน้ำตกน้ำลาบเนาะ หาเงินหาทองในหลายๆ บอเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นไว้เจ้าของรถอีก มันต้องรถสูงกี่เมตร
คราวนี้เดี๋ยวอ่าผมก็จะพาลูกค้าดูตัวรถแล้วก็อธิบายการใช้แล้วก็ดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดู อ่าโรตารี่ก่อนเลยครับ ว่าผมทำอะไรให้กับโรตารี่บ้างโรตารี่ก็จะเปลี่ยนใบนะครับเปลี่ยนใบ ดูสลักยอยผมเช็คให้ใหม่นะครับ
ตอนนี้เราต้องอัดจาระบี
อ่าผมอัดมาแล้ว
อ๋ออัดมาแล้ว
ครับนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดดู
เปลี่ยนใบเปลี่ยนเอ่อกระลูกปืนกระบาด
สกี้ผมก็เปลี่ยนให้นะครับ พวกน็อตพวกอะไรนี้จะเปลี่ยนให้นะครับ หัวอัดแต่ละบีตรงนี้ก็จะ ก็จะดูให้
อ๋อครับ
เพราะว่าของ อ่าเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยบางทีถ้าเราไม่สนใจไม่ใส่ใจครับ เราไม่มีจระบีไม่มีที่อัด มัน
แตกเนาะ
อ่าใช่ครับมันเกิดการเสียหาย
ใช่ รวมถึงน้ำมันนะครับ น้ำมันหัวเกียร์น้ำมันโซ่ข้าง เราเปลี่ยนให้หมด
อ๋อ
เรื่องเล็กๆน้อยๆนี้เราก็
อ๋อตรงนี้มันเติมน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเติมน้ำมันครับพี่
เติมน้ำมันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ใช้ไปก่อน ปีนึงเราจะเราเราเราดูด้วยว่าโรตารี่เราน้ำมันรั่ว
อะไรยังไงเห็นเขาบอกมีอะไรเนี่ยเนี่ยเด็กตัวเนี่ย
อ๋อคันหน้าใช่ไหมครับพี่
ครับ
พี่เอ่อพี่เดี๋ยวพี่ดุลสตาร์ทแล้วก็กดคันหน้า
เรือลงไปเบิ่งลองเบิ่งให้นั่นก็ได้ตัว
ลองเบิ่งว่าผู้เดียว
เออ
ไม่อยู่กันสิ
ไอ้เพิ่นลองเบิ่งให้ก็ได้ตัว
safety อยู่ที่สองจุดนี้ ถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งที่ว่างรถจะสตาร์ทไม่ติด
อ๋อตัวนี้นะครับ
อ่า ตัวนี้เป็น control พี ที โอ ครับ คือตัวปั่นโรตารี่
อ๋อมันถ้ามันอยู่ในตำแหน่งว่างถ้ามัน
อ่า ทำไมทำไมมันจะต้องมี safety
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือมันจะสตาร์ทไม่ติดเนาะ
ใช่ครับทำไมต้องมี safety ถ้าเกิดว่าเราคาอุปกรณ์โรตารี่อยู่นะครับ ถ้าไม่มี safety สตาร์ทปุ๊บมันปั่นเลย ถ้าเกิดคนข้างหลังไปยืนดูหรือคนอยู่ใกล้เดี๋ยวมันจะปั่นมันเป็นอันตราย
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ safety อยู่ที่สองจุดนี้ เพราะว่าถ้าสตาร์ทปุ๊บถ้าคาเกียร์แล้วรถจะเดินหน้าถอยหลังเลยเลย
อืม
อ่า ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ว่างนะครับ
แล้วหญ้าอยู่กันเทนะ
ถ้าเราเรากดซักซักเส้นทุกทุกครั้งต้องต้องเหยียบคลัตช์ใช่ไหมครับ
ตรงกลาง ก็อยากให้เหยียบคลัตช์ทุกครั้งครับ
อ๋อทุกครั้งเนาะ
อ่า
อ๋อเหยียบคลัตช์เหยียบเหยียบคลัตช์แล้วก็
สร้างพฤติกรรม อ่า สร้างพฤติกรรมการขับของเราด้วยครับ
เออหญ้า
ถ้าเราใส่เกียร์หลักสองตัวนะครับ
แดงบอกมัน
low high
มันสิงาม
โอ้เกียร์หลักอยู่ตรงนี้
อ่า
งามไว้
เกียร์หลักของเขาจะหนึ่งสองสามสี่ ถ้าใส่เกียร์สองไว้นะครับ มาใส่กระต่ายนะครับ
ดำใส่
คือสองตัวนี้ไม่ต้องกด
ดำนา
มาเดินหน้าถอยหลังตรงนี้
อืม
อ่าเกิดซีลล้อหน้าซีลเพลาตั้งรั่วนะครับ มันก็จะขาดมาใช้ เราเปลี่ยนบ่อยก็ดี เติมบ่อยก็ดี ครับ อ่าใช้น้ำมัน บี เจ็ด แค่นั้นเองครับ แต่น้ำมันเครื่องสองร้อยชั่วโมง
ไอ้อันนี้
control ไดดันครับ
ด้านหน้า control ด้านหน้า control หางใช่ไหมเนี่ย
อ่า ใช่ครับ
อืม
ครับ เสร็จแล้ววาล์วนะครับ ตัวเปิดปิดวาล์วน้ำมัน
อ่ะต้องใช้เลยครับตัวเนี้ย
นี่ครับ
<laughs>
ครับ ฝากระโปรงเปิดตรงนี้ครับ ตรงนี้ดึงลงครับ
อ๋อ แล้วก็เครื่องเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย
ถามว่าทำเครื่องที่เปลี่ยนไหมทำเพราะว่าเราเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนครับ เดี๋ยวเปิดแล้ว ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นใบ ครับผมตอนนี้นะครับผมบังดุลคนขายรถไถก็ได้ ส่งมอบนะครับรถแทรกเตอร์ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับสี่สิบสองแรงม้ามือสองนะครับให้กับพี่พิษณุนะครับ สีชุบร่วงนะครับ ที่อำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก่อนจากลาคลิปนี้ก็ฝากนะครับ พี่ๆนะครับท่านใดที่สนใจรถไถอิเซกินะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับหรือว่ารถมือสองสภาพสวยๆนะครับสภาพนางฟ้าก็ให้นึกถึงผมบังดุลคนขายรถไถนะครับพบเจอกับผมได้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า YouTube ช่องบังดุลคนขายรถไถแล้วก็เพจนะครับบังดุลคนขายรถไถ Facebook นะครับบังดุลคนขายรถไถนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับไปเดินทางกลับกันนะครับ